สวัสดีนะครับ วันนี้ตัวเครดิต GSM นะครับ เปิดบริการใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือ Samsung Google Account นะครับ ก็คือตัวปลดล็อก FRP นะครับ สำหรับใครที่ต้องการปลดล็อก Google นะครับ ที่เครื่อง Samsung รีเซ็ตเครื่องไปแล้วนะครับ ต้องการที่จะปลดล็อก Gmail นะครับ ในหน้า Activate เครื่องนะครับ ก็สามารถใช้บริการจากเครดิต GSM ได้ทันทีนะครับ ใช้เวลาปลดประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ ก็เครื่องก็สามารถ Activate เข้าใช้งานหน้าจอปกติได้นะครับ โดยการล็อกอินเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ พอล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ให้ทำการกดที่ Place an Order นะครับ ก็คือในโหมดของ IMEI SN ID ตรงนี้นะครับ ตามลูกศรชี้นะครับ กดคลิกเข้าไป ก็จะเจอเมนูต่างๆนะครับ ให้เราเลือกไปที่คำว่า Hot Service นะครับ ไปเจอ Hot Service นะครับ ถ้าใครไม่เจอหน้าอย่างนี้นะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าแถบด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนทางขวามือนะครับ ด้านบนทางขวามือก็จะสามารถเลือกตรงเมนูที่เป็นตรงนี้ได้นะครับ ค่า default ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็น O Style นะครับ ก็จะเห็นแบบนี้ ใครที่เห็นเมนูนี้นะครับ ก็คือเข้าไปที่ Hot Service นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Samsung FRP Removal นะครับ ตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับ Worldwide นะครับ แล้วก็รวมถึงเครื่องเกาหลีฮ่องกงนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใช้เป็นเครื่องไทยเนาะ เครื่องไทยก็จะใช้ที่เมนู Samsung FRP Blue ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะฮะ วิธีการส่งเครื่องในการปลดล็อกนี้ก็คือใช้เฉพาะ IMEI หรือ Serial Number นะครับ IMEI ก็คือตัวเลข 15 ตัวที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ สามารถดูได้จากกล่องนะครับ หรือกดที่ตัวเครื่องนะครับ ที่จะโชว์หมายเลขการโทรนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะโชว์เลข IMEI ขึ้นมา ในเลข IMEI นั้นให้ใช้ IMEI ด้านบนสุดนะครับ ก็คือ IMEI ตัวที่1นะครับในการส่งบทก็จะมีเลข 15 ตัวกรอกให้ครบนะครับ พอกรอกครบแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด agree with term of service นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็ทำการกด place an order นะครับ จากนั้นก็ให้รอประมาณ 5-10 นาทีนะครับ อย่างช้าสุดเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือ 30 นาที ในการที่จะทำให้ FRP หรือ บัญชี Gmail ที่เรารีเซ็ตไปที่มันล็อกอยู่นะครับ กลายเป็นสถานะเป็น off นะครับ เราก็สามารถที่จะ activate เครื่อง เข้าไปสู่หน้าจอปกติได้นะครับ บริการนี้เปิดเป็นบางครั้งนะครับ บางครั้งก็ปิด ถ้าใครเข้ามาใช้บริการแล้วไม่เจอเมนู FRP Removal ตัวนี้ แปลว่าสถานะการเปิดบริการนั้น ปิดอยู่นะครับ ปิดอยู่นะครับ ก็อ่านเงื่อนไขสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก สแปม no refund นะครับ ก็คือ เครื่องที่ส่งไปที่อื่นแล้วไม่ผ่านนะครับ มาส่งตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านแล้วก็ไม่ต้องไปส่งซ้ำนะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องถูกปลดล็อกไปแล้ว แล้วก็กลายเป็น เครื่องที่ติดรายเดือนนะครับ หรือติดบิล ก็จะสามารถขอคืนเงินได้นะครับ โดยการติดต่อมาที่ support นะครับ ก็คือ ตัว Facebook Messenger หรือว่า WhatsApp ก็ได้นะครับ ติดต่อไปหาแอดมินนะครับในการที่จะคืนเงิน เราจะรู้ทันทีนะครับ ถ้า IMEI นั้นเป็นเครื่องที่ติดล็อก รายเดือนหรือไม่ได้จ่ายบิลนะครับ เราก็จะรู้ทันทีเพราะว่าเราสามารถเช็คจาก IMEI ได้นะครับ ถ้าสถานะเป็นล็อก เครื่องรายเดือนนะครับ ก็เราก็จะทำการคืนเงินนะครับ แต่ถ้า เป็นเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องรายเดือนนะครับ ไม่ใช่เครื่องติดล็อก ซิมต่างๆเนี่ย เมื่อปลดไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้คืนเงินนะครับ ในจุดนี้ก็ให้เช็คก่อนนะครับ ถ้าไม่เช็ค ก็จะกลายเป็น เงื่อนไขที่อีกแบบหนึ่งไปนะครับ ทีนี้ก็ตัวนี้ใคร สามารถปลดได้ก็ ต้องเติมเครดิตนะครับ ก็ทำการทัก inbox Facebook หรือ WhatsApp มาเพื่อเติมเครดิต เข้าไปในระบบนะครับ ใน Account ของเรานั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้บริการได้ทุกบริการในเว็บเครดิต GSM นะครับ ใช้ได้ทุกบริการ เครดิตคงเหลือก็สามารถเอาไว้เช็ค IMEI นะครับ เช็ค IMEI หรือว่าเอาไปปลดล็อกตัวอื่นๆได้นะครับ มี service หลายบริการ รวมถึงตัว bypass พวก iPhone แล้วก็ iPad ด้วยนะครับ เติม IMEI ครั้งเติมเครดิตครั้งเดียวสามารถใช้ได้ทุกบริการนะครับ ถ้าเครดิตยังคงเหลืออยู่นะครับ ตามราคาที่ เว็บกำหนดไว้นะครับ ตามนี้เลยเข้าไปเช็คได้นะครับ ตอนนี้บริการเปิด หลายตัวนะครับ ทั้ง Bypass แล้วก็ตัวปลดล็อก Samsung ด้วยนะครับ ก็มาใช้บริการได้นะครับ เติมเครดิตได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ติดต่อมาทาง Inbox ได้เลยนะครับ